สวัสดีครับครับสวัสดีแฟน เอฟ ซี ทางช่อง YouTube ชี้มวยเด็ดทุกท่านครับ กลับมาพบเจอกันอีกเช่นเคยนะครับ กับการให้ทัศนวิจารณ์ชี้มวยเด็ดหลังชั่งน้ำหนัก ศึกมวยดีวิถีไทยครับ วันอาทิตย์ที่ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับถ่ายทอดสดทางช่อง แปด เวลาเที่ยงครึ่งเป็นต้นไปนะครับ ณ เวทีมวยกองทัพอากาศดอนเมืองนะครับ ทั้งหมด หก คู่นะครับ ในรายการแต่ว่าถ่ายทอดหลักๆ ก็จะประมาณสัก สี่ถึงห้า คู่นะครับ มีคู่มวยก่อนชก หนึ่ง คู่นะครับ เป็นการชกเที่ยงตรงนะครับ ถ่ายทอดทางแอปพลายทีวีนะครับ ส่วนถ่ายทอดทางทีวีช่อง แปด เริ่มคู่ สอง เป็นต้นไปนะครับ วันนี้ผมก็จะมาให้ทัศนวิจารณ์ สี่ คู่ เอาเป็นช่วงถ่ายทอดสดทางช่องทีวีและกันคู่แรกผมไม่ให้ทัศนวิจารณ์นะ เดี๋ยวไล่ไปตั้งแต่คู่ที่ สอง คู่ที่ สาม แล้วก็คู่เอก แล้วก็คู่ที่ ห้า นะครับ เดี๋ยวเราไปอัปเดตคู่มวยกันก่อนนะครับ สี่ คู่ในรายการที่จะให้ทัศนวิจารณ์กันนะครับ คู่แรกนะครับ เข้าสู่ช่วงถ่ายทอดสดทางช่อง แปด นะครับ ก็นับเป็นคู่ที่ สอง นะครับ เพชรสามารถเมืองผาภูมิพบกับเจ้ายอดเพชรสกสุไหงยิมนะครับ คู่นี้ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ปอนด์ คู่รองคู่เอกก็จะเป็นฟ้าคำรามนุ้ยสีมุมเมืองครับ พบกับเด็ดดวงเกียรติเขาน้อยครับ คู่นี้ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ต่อ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ฝ่ายแดงต่อน้ำหนักให้ สอง ปอนด์นะครับ คู่เอกก็จะเป็นสีมาลัยเพชรเจริญวิทย์ พบกับเจ้าเหนือเพชรพุทธประชาชื่นครับ คู่นี้ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ปอนด์ คู่ที่ ห้า ครับ เป็นเพชรทองนิติสมุย พบกับชายแปด บี ซี เค ยิมครับ คู่นี้ หนึ่งร้อยสิบสี่ ปอนด์ ฝากกันกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ทางช่อง YouTube กันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปข้อมูลมวย จะได้เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปกันด้วย ฝากกดไลค์ กดติดตามเพจ Facebook ชี้มวยเด็ดกูด้วยนะครับ รวมลึกข้อมูลมวยเด็ดราคาครบวงจรนะครับ ฝากแฟนมวยเข้าไปกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วย เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์เพจไว้ให้ที่ด้านล่างคลิปนี้ ไปว่ากันที่คู่ที่สองนะครับ เข้าสู่ช่วงถ่ายทอดสดทางช่อง แปด นะครับ เที่ยงครึ่งเป็นต้นไปนะครับ เพชรสามารถเมืองผาภูมิพบกับเจ้ายอดเพชรสกสุไหงยิมนะครับ คู่นี้ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ปอนด์ ฝ่ายแดงเนี่ยเป็นเพชรสามารถเมืองผาภูมินะครับ หรือว่าสิทธิ์เจฟบีมครับ มวยกาญจนบุรีซ้อมอยู่ที่สสุวรรณพัฒน์ที่กาญจนบุรีครับ อายุ ยี่สิบเก้า ปี หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตร เป็นมวยเข่าครับ แต่ว่ามีลูกเตะขาต่อยหมัดนะ เป็นมวยตัวเล็กนะครับ เตี้ยสั้นนะครับ เตะขาต่อยหมัดลุ้นนับลุ้นน็อกได้นะครับ แล้วก็วงในมีประเภทล็อกรัดมัดตีปั้มตีเหนียวครับ แพ้เสือจันทร์สอยสระโชติที่กองทัพอากาศดอนเมือง ชนะแตกยกสามพรศักดิ์เล็กสสุวรรณรันครับที่กองทัพอากาศดอนเมือง ล่าสุดชนะน็อกยกสามซ้อหมีเกียรติชัดชัยที่กองทัพอากาศดอนเมืองครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนที่ผ่านมา คู่ชกก็เป็นยอดเพชรสกสุไหงยิมหรือว่าผู้กองบัตรบางบานครับ มวยนครปฐมซ้อมสกสุไหงยิม ยี่สิบ ปีครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตรนะครับ พื้นเพก็เป็นมวยประเภทหนักแรงทุกลูกเหมือนกัน ประเภทบู๊ครับ ชนะก้องฟ้าศักดิ์สมบูรณ์ครับที่กองทัพอากาศดอนเมืองวันนั้นได้นับ แปด คำนะครับ แพ้นอกยกสองเจ้าราวีเพชรกระสังที่อ้อมน้อย แล้วก็ล่าสุดมาชนะนอกยกสามโจอี้สิงห์บ้านสร้างที่อ้อมน้อยครับ หนึ่ง มีนาคมที่ผ่านมา คู่นี้เปรียบเทียบกันไปแล้วครับชั่งน้ำหนักเมื่อวานตอนสี่ทุ่มนะครับเพชรสามารถในมาเหยียบตาชั่งครั้งเดียวผ่านเลยนะครับมาขาดประมาณสัก ศูนย์จุดห้า ส่วนยอดเพชรนี่มาเท่าพิกัดนะครับคู่นี้ราคาเลทยังไม่เปิดนะครับรูปร่างช่วงชกก็อยู่ที่ทางด้านเจ้ายอดเพชรนะครับส่วนเขาเรียกว่าลูกหนักลูกแรงลูกบู๊ลูกสู้เนี่ยอยู่ที่ทางด้านเจ้าเพชรสามารถเมืองผาภูมินะครับคู่นี้มีโอกาสสกอร์ต่ำทำงานทั้งคู่เลยเพราะว่าเป็นประเภทหนักแรงด้วยกันทั้งคู่นะครับเพชรสามารถในเตะขาต่อยหมัดลุ้นนับลุ้นน็อกได้นะครับส่วนวงในก็จะมีลูกจังหวะล็อกลัดปั้มตีเด้งตีสู้นะครับ ยอดเพชรสกสุไหงยิมก็หนักแรงเหมือนกันกระดูกการผ่านมวยชื่อมวยเบอร์มวยก็พอๆกันแหละครับแต่ว่าอายุคนเจ้าเพชรสามารถเนี่ยเขาจะเยอะกว่า คู่นี้ผมมองว่าต้นๆเนี่ยน่าลุ้นเพชรสามารถไปก่อนนะมีลูกเตะขาต่อยหมัดส่วนวงในก็มีลูกจังหวะล็อกลัดมัดตีดูหลากหลายครบเครื่องกว่าแพ้นอกยังมีในนะครับชอบที่เพชรสามารถเมืองผาภูมิครับ คู่ที่สามครับคู่นี้เป็นคู่รองคู่เอกนะครับฟ้าคำรามนุ้ยสีมุมเมือง พบกับเจ้าเด็ดดวงเกียรติเขาน้อยครับคู่นี้หนึ่งร้อยยี่สิบสองต่อหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ฟ้าคำรามต่อน้ำหนักให้สองปอนด์นะครับ ฟ้าคำรามนุ้ยสีมุมเมืองครับหรือว่าเพชรแสงทองนะครับมวยยโสธรกลับไปซ้อมอยู่ที่ยโสนะครับเพชรแสงทองไม่ได้ซ้อมอยู่กับพี่นุ้ยสี่มุมเมืองแล้วนะครับยี่สิบปีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรนะครับพื้นเพเป็นมวยซ้ายจังหวะฝีมือเตะซ้ายต่อยซ้ายเชิงชกความเป็นมวยฉลาดนะครับเหลี่ยมเชิงชกดูจุกจิกชกยากเลย แพ้รักทุกคนลูกบุญมีที่ร้อยเอ็ดนะครับแล้วก็มาชนะนอกยกห้าสีถนนชัยซูจีบะหมี่เกี๊ยวที่รังสิตแพ้คะแนนเจ้าเด็ดอ่าเจ้าดวงสมพงษ์ เอ็ม เจ ไฟพอยท์ที่ราชดำเนินหนึ่งพฤษภาคมที่ผ่านมา คู่ชกครับเด็ดดวงเกียรติเขาน้อยครับมวยสตูลซ้อมอยู่ที่จังหวัดสตูลนู่นนะครับที่เกียรติเขาน้อยยี่สิบสี่ปีหนึ่งร้อยหกสิบสองเซนติเมตรครับเป็นมวยซ้ายเตะขาเจาะยางเตี้ยสั้นนะครับเตะขาลำหักลำโค่นดีนะครับกระดูกมวย ถือว่าเป็นรองนะแต่ว่าอายุเยอะกว่าต่อยมาประมาณสามสิบกว่าไฟครับแพ้นอกยกสองโบวี่ปอประจักษ์ยิมที่ราชดำเนินชนะนอกยกสองลายไทยพรฉิมพีที่กองทัพอากาศชนะนอกยกสี่นิติเฟสสฤทธิชัยครับที่สงขลานะครับสิบสามเมษายนที่ผ่านมา คู่นี้เปรียบเทียบกันไปแล้วครับ ฟ้าคำรามต่อน้ำหนักให้สองปอนด์นะครับหนึ่งร้อยยี่สิบสองนะครับส่วนเด็ดดวงหนึ่งร้อยยี่สิบสี่รูปร่างช่วงชกฟ้าคำรามได้สูงได้ลอยกว่าแต่ว่าน้ำหนักเสียเปรียบค่อนข้างเยอะนะ ฟ้าคำรามเนี่ยประมาณห้าสิบเจ็ดกิโลนะครับน้ำหนักสบายๆเลยหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์ส่วนเจ้าเด็ดดวงเนี่ยน้ำหนักปล่อยๆประมาณสักหกสิบสองกิโลต่างกันอยู่ประมาณสักห้ากิโลเลยนะ คู่นี้เนี่ยเด็ดดวงคุมน้ำหนักมาเยอะหน่อยแต่ว่ามวยช่างช่างเย็นเมื่อวานอ่ะแล้วต่อยวันนี้อ่ะคิดดูถ้าฟื้นวันนี้ได้เปรียบน้ำหนักใหญ่กว่าบานเลยนะตัวเล็กจริงครับแต่ว่าโดนต่อโดนทีต่อทีเนี่ยผมมองว่าเด็ดดวงวันนี้ดูลุ้นก่อนได้เลยคู่นี้ต้นๆชอบเด็ดดวงเกียรติเขาน้อยครับเตะขาเจาะยางก่อนโดนต่อโดนทีต่อทีวันนี้ผมมองว่าหนักแรงกว่าได้น้ำหนักสองปอนด์นะครับปล่อยๆก็เยอะกว่าชั่งก่อนหนึ่งวันผมมองว่าเวทน้ำหนักแบบนี้เนี่ยเจ้าเด็ดดวงเนี่ยถึงแม้จะคุมมาเยอะก็ตามผมมองว่าข้ามวันมาฟื้นแน่นอนได้เปรียบเวทใหญ่ครับวันนี้จะชนะฟ้าคำรามหนุยสี่มุมเมืองครับ คู่ที่สี่เป็นคู่เอกนะครับศรีมาลัยเพชรเจริญวิทย์พบกับเจ้าเหนือเพชรพุทธประชาชื่นคู่นี้หนึ่งร้อยสิบเจ็ดปอนด์นะครับ ศรีมาลัยเพชรเจริญวิทย์หรือว่าเจ้าเพชรมาลัยเพชรเจริญวิทย์นั่นแหละครับมวยสารคามซ้อมอยู่ที่เพชรเจริญวิทย์ที่จังหวัดมหาสารคามยี่สิบสามปีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรนะครับเป็นมวยเข่าอาชีพเลยล็อกลัดมัดตีต้นๆไม่หล่นก่อน สี่ห้า เนี่ยเหนียวหนึบเลยตัวเนี้ย ชนะเพชรสุพรรณบอประจันศรีที่อ้อมน้อยแพ้ภูสิงห์ประธานดิ่งของสวนบุรีสอร์ทที่รังสิตชนะเพชรราชสารนิติสมุยครับที่กองทัพอากาศดอนเมืองยี่สิบสองมีนาคมที่ผ่านมา คู่ชกเป็นเหนือเพชรพุทธประชาชื่นครับหรือว่าสอพวงทองครับมวยบุรีรัมย์ซ้อมศิษย์กำนันเหน่งที่ชัยนาทยี่สิบสี่ปีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเซนติเมตรครับจังหวะฝีมือครับตั้งรับจับทางหมัดศอกอันตรายต้นๆอาวุธคมครับแต่ว่ากดเขาไม่ลงใน สี่ห้า ก็ลำบากเหมือนกัน แพ้นอกยกสี่หลานย่าแก้วขวยบางขแหลมที่กองทัพอากาศแพ้วัชรพลสอบุญสวัสดิ์ที่กองทัพอากาศชนะคะแนนเพชรราชสารนิติสมุยที่กองทัพอากาศดอนเมืองยี่สิบเจ็ดเมษายนที่ผ่านมา คู่นี้เปรียบเทียบกันไปแล้วครับหนึ่งร้อยสิบเจ็ดปอนด์เนี่ยเป็นเวทสบายๆด้วยกันทั้งคู่นะเพชรเจริญอ่าเจ้าศรีมาลัยเนี่ยหรือว่าเพชรมาลัยเนี่ยก็ต่อยอยู่ประมาณสักหนึ่งร้อยสิบห้า หนึ่งร้อยสิบหก หนึ่งร้อยสิบเจ็ดถือว่าเป็นเวทสบายๆเลยส่วนเจ้าเหนือเพชรพุทธประชาชื่นก็อยู่ประมาณสักหนึ่งร้อยสิบเจ็ด หนึ่งร้อยสิบแปดเวทน้ำหนักนี้ก็ถือว่าอาจจะคุมเยอะกว่าหน่อยปล่อยๆเนี่ยเหนือเพชรเนี่ยใหญ่กว่าประมาณหนึ่งกิโลนะครับคู่นี้ต้นๆเหนือเพชรลุ้นได้นะแต่ว่าถ้ากดเขาไปลงเนี่ยเวลาโดนเข่าวงในโดนโดนเขาเรียกว่าประเภทหายใจลดต้นคอเนี่ยส่วนมาก เขาไม่ค่อยชอบนะเจ้าเหนือเพชรตัวนี้ คู่นี้ต้นกับปลายแหละต้นๆเนี่ยเหนือเพชรดีกว่าหน่อยแต่ผมมองว่าวันนี้เสียสีปะทะกันไปแล้วลูกตื้อลูกเกาะในเนี่ยวงในเนี่ยผมมองว่าสีมาลัยดีกว่านะวันนี้ซื้อไปที่ลูกเหนียวครับจังหวะวงในของสีมาลัยครับต้นๆไม่โดนศอกหล่นก่อน สี่ห้า ผมมองว่าวันนี้ดีกว่าเลยนะวงในเนี่ยตีตัวเดียวแน่นอนชอบไปที่เจ้าสีมาลัยเพชรเจริญวิทย์ครับวันนี้จะชนะเหนือเพชรพุทธประชาชื่น ส่วนคู่ที่ห้าครับหลังคู่เอกนะคู่นี้ก็น่าจะถ่ายทอดอยู่นะครับก็เพชรทองนิติสมุยพบกับเจ้าชายแปด บี ซี เค ยิมครับคู่นี้หนึ่งร้อยสิบสี่ปอนด์ เพชรทองนิติสมุยครับหรือว่าสิทธิ์ประจันบานครับมวยชลบุรีซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยที่ชลบุรีของสจวิชิตนี่นะครับมวยทีมงานเขาเรียกว่าคนจัด สิบหกปีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรเป็นมวยเข่าครับต้นๆเนี่ยมีหมัดนะตัวนี้ลุ้นนับลุ้นน็อกได้เลยส่วนวงในเนี่ยจังหวะล็อกจังหวะจับเสียบยัดไส้กระทุ้งเข่าเนี่ยแข็งแรงมาก ชนะนอกแพ้นอกยกสามหนึ่งสยามสอเดชพันธ์ที่ที่ เวทีมวยสีโอปอตั้งแต่ปีหกหกนู่นแล้วครับแล้วก็หายไปเลยนะครับปีหกเจ็ดไม่ได้ต่อยเลยนะ กลับมาไฟแรกมาชนะนอกยกสี่ฉลามดำสมนุน ที่กองทัพอากาศชนะนอกยกหนึ่งฟ้าแรบโตโยต้าระยองที่กองทัพอากาศยี่สิบเจ็ดเมษายนที่ผ่านมา คู่ชกเป็นชายแปด บี ซี เค ยิมครับซากุระสจเปียกอุทัยมวยฉะเชิงเทราซ้อม บี ซี เค ยิมครับสิบหกปีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ห้า เซนติเมตรนะครับพื้นเพก็เป็นมวยเข่าเหมือนกันบูดุดันแต่ว่ากระดูกมวยยังน้อยอยู่ครับต่อยมาสิบกว่าไฟเอง แพ้หยกเพชรสิทธิพัฒนาที่กองทัพอากาศแพ้สุกนี้พยัคฆ์เมืองชนที่กองทัพอากาศชนะไก่ชนสอประวัติเมืองที่กองทัพอากาศยี่สิบสองมีนาคมที่ผ่านมา ฝ่ายแดงขาด ศูนย์จุดหนึ่ง ครับน้ำเงินลด ศูนย์จุดสอง คู่นี้ชอบที่เพชรทองนิติสมุยครับกระดูกการผ่านมวยชื่อชั้นเบอร์มวยเนี่ยดีกว่านะครับต่อยมวยมาเยอะกว่าชายแปดเนี่ยเพิ่งต่อยมาสิบกว่าไฟเองเป็นมวยเข่าทะลุดุดันบูดุดันจริงแต่ผมมองว่าตัวนี้เพชรทองเนี่ยเขาจะมีหมัดนะครับต้นๆมีหมัดมีศอกลุ้นได้แต่ถ้ากดไม่ลงวงในเนี่ยเหนียวหนึบเลยโดยเฉพาะลูกเสียบยัดไส้ครับผมมองว่าเพชรทองตัวนี้ดุดันกว่านะครับจะชนะชายแปด บี ซี เค ยิม สรุปมวยชอบทั้งสี่คู่นะครับเอาช่วงถ่ายทอดสดนะคู่แรกผมไม่ให้ทัศนวิจารณ์แล้วกันเพราะว่าแฟนมวยหลายท่านก็ ทักเข้ามากันเยอะแล้วก็คอมเมนต์เข้ามาบอกว่าคู่แรกส่วนมากไม่ได้เสียกันเพราะว่าไม่ได้ถ่ายทอดนะครับ ช่วงถ่ายทอดสดก็คู่แรกเนี่ยผมชอบไปที่เจ้าเพชรสามารถเมืองผาภูมินะครับคู่ที่คู่ที่สามก็เป็นคู่รองนะครับชอบไปที่เจ้าเด็ดดวงเกียรติเขาน้อยคู่เอกเนี่ยชอบสีมาลัยเพชรเจริญวิทย์นะครับส่วนคู่ที่ห้าเนี่ยชอบไปที่เพชรทองนิติสมุยนะครับสามดาวแล้วก็ห้าดาวประจำรายการนะครับวันนี้สามดาวผมอยากให้ลงทุนลองไปที่เจ้าเด็ดดวงเกียรติเขาน้อยนะครับวันนี้ผมเชื่อว่า ขึ้นมาราคาฟ้าคำรามเป็นต่อแน่นอนเพราะว่าต่อน้ำหนักถึงสองปอนด์อ่ะ เด็ดดวงวันนี้เตี้ยสั้นเล็กกว่าจริงครับแต่ว่าได้เปรียบน้ำหนักสองปอนด์ปล่อยๆก็ใหญ่กว่า ชั่งน้ำหนักเมื่อวานนะครับต่อยเช้าวันนี้ผมมองว่าฟื้นแน่นอนโดนตัวโดนทีต่อทีหนักแรงกว่าห้าดาววันนี้ไปที่ศรีบาลัยเพชรเจริญวิทย์ไม่พลาดโดนศอกหล่นไปก่อนวงในนี่ตีตัวเดียวแน่นอนวันนี้จับในได้เกาะอยู่เนี่ยผมมองว่าวงในเนี่ยเหนียวหนึบเลยเนี่ย เหนือเพชรตัวนี้ไม่ค่อยชอบประเภทที่หายใจลดต้นคอด้วยผมชอบไปที่เจ้าศรีมาลัยนะครับวันนี้เป็นผู้ชอบห้าดาวอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้จากลาไปเที่ยวนี้ขอให้สมาชิก เอฟ ซี ทุกท่านเฮงๆรวยๆขอบพระคุณครับ